แล้วเขาจะซื้ออะไรบ้างอะ่ะซื้อกี่อย่างแล้วเขาซื้อเยอะไหมอ๋อโอเคได้ได้ได้เดี ogue, ๋ยวบอกให้นะโอเคจ๋าให้เขาไปซื้ออย่างอื่นก่อนเนาะโอเค, <au> คบค Raum, ายบายส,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 สวัสดีครับคุณส้มอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีครับส alam sejahtera bagi saudara saudari sekalian วินดีคค่ะุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ไปเรียนให้เซียนมาอยู่กันเลยค่ะครับคุณส้มยุ่งอยู่<อ>หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นเข้ามาแล้วใช้โทรศัพท์อยู่จะให้เบรกก่อนไหมอ๋อไม่เป็นไรค่ะจารย์คือว่าน้องของส้มเนี่ยเปิดร้านขายเครื่องครัว<อ>แล้วทีนี้<อ>มีคนมานเลเซียมาซื้อค่ะจารย์แต่น้องบอกว่า พูดไม่ได้ก็เลยนี่แหละค่ะต้องถามอาจารย์ก็เลยตอนนี้บอกว่าให้เขาเนี่ยไปซื้อยางอื่นก่อนไปชอบอย่างอื่นก่อนค่อยกลับมาที่ร้านแล้วสิวางไปแล้วคิดว่าจะยังอื่นผมวาจะถามเลยอ๋อไม่เป็นไรให้เขาไปชอบอย่างอื่นก่อนก็ได้เดี๋ยวเราสอนคุณส้มแล้วก็คุณผู้ชมไปพร้อมๆกันดีกว่าระหว่างเขาชอบอย่างอื่นมากลับมาปุ๊บคุณส้มก็จะได้คําศัพท์พวกนี้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์นาไปบอกน้องของคุณส้มได้ดีเลยค่ะอาจารย์เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปคําศัพท์กันนะคะไปช่วงเกิดความรู้กันก่อนค่ะในช่วงงนี้้มาลยยููรัค Thank you วันนี้นะคะคุณผู้ชมพร้อมของส้มเนี่ยพร้อมมากทีมงานเตรียมไว้ให้ค่ะอาจารย์สุดยอดเลยเนาะครบสมบูรณ์พวกข้าวของเครื่องใช้ในห้องครัวเลยนะครับใช่เรามาเริ่มกันเลยโอ้โหนี่เบลเอรเบลเลยค่ะอาจารย์ใหญ่ทั้งนั้นเลยพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นข้าวของเครื่องใช้ในครัวใช่เครื่องใช้ครัวเรือนข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนซึ่งถ้าบอกว่าเรียกรวมๆกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าเปอร์ราลาตันดาโปเปอร์ราเปอร์ราลาตัน เปอราราตันดาโปคำนี้อาจจะออกเสียงยากนิดนึง <c oughs> แต่เรามาดูรักศัพท์ก็ได้ <c oughs> มันมาจากคําว่าอารัต <c oughs> อารัตนะอารัตคือเครื่องมือเครื่องใช้ <c oughs> นะอารัตเราจะเรียกว่าอารัตด,ดาโปก็ได้นะอารัตด,ดาโปก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นคําที่มันเป็นคํานามคําที่แบบเป็นทางการใช้เรียกว่าภาพรวมสิ่งเข้าของเครื่องใช้แบบรวมๆอย่างเป็นทางการเราจะเรียกว่า เปอร์ลาลาตันดาปโปอ่าฉะนั้นคำง่ายของมันก็คืออารัตด,ดาปโปอือ,อารัตด,ดาปโปก็เข้าของเครื่องใช้ในครัวนั่นแหละเพราะว่าเปราลาตันหรืออารัตเนี่ยมันจะแปลว่าเครื่องใช้และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าดาปโปดาปโปดาปโดาปเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นในอักษรมันจะมีตัวอาร์ซึ่งอาร์ไม่ออกเสียงตัวนี้ก็เลยเป็นดาโปทีนี้ตัวยูมันเป็นดาปูไง่ดาปูก็ได้สำเนียงจะเป็นดาปูก็ได้ดาโปก็ได้อ่าฉะนั้นก็ฝึกคำว่าครัวไว้ก็คือดาโป <ห>แล้วก็ปราลาตันดาโปรหรืออาาดาโปก็เข้าของเครื่องใช้ในครัวเรือนค่ะ <หา S 1> น้องของคุณส้มก็เหมือนกันเอาคาง่ายๆพปพูดแล้วเดี๋ยวขายของได้แน่นอนนี่ค่ะ,ะน้องบอกอยากขายกระทะจังเลยพี่อันนี้กระทะนะครับกระทะเ,<อ>เรียกว่าอะไรคะกระทะในภาษามลายูก็คือกัวรีกัวรีอ่ากัวรีนะกัวรีก็คือกระทะนะครับทีนี้อะไรอีกที่อยากรู้นี่เลยค่ะจา์อันนี้เป็นจานข้าวมาพร้อมกับ ช้อนซ่อมด้วยนะอาจารย์ครับจานเนี่ยเลยดีกว่าจริงๆเนี่ยจานเนี่ยถือว่าสําคัญนะนอกจากจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในครัวแล้วเนี่ยบางทีเราไปทานอาหารตามร้านเราก็อยากได้จานนะฉะนั้นจานเนี่ยในภาษามัลายูก็คือปิงกันปิงกันปิกันนะปิงกันปิงกันปิงกันก็แปลว่าจานจานปิงปิงนะปิงกันปิงกันจานใส่ข้าวเนี่ยนะจานใหญ่ๆเนี่ยเรียกปิงกันนะครับเือนนี้ถูกต้องปิงกันทีนี้ ช้อนกับซ่อมจริงๆสองสองอันเนี้ยคนไทยเราเรียกรวมนะช้อนซ่อมช้อนซ่อมนะแต่จริงๆมันแยกกันมีช้อนแล้วก็ซ่อมหรือช้อนซ่อมนั่นเองนะช้อนก็คือซูดูอันนี้ก่อนใช่ช้อนเอาไว้ตักเนี้ยซูดูซูดูจะสั้นจะยาวเรียกซูดูหมดนะซููดบางทีซูดูแล้วลองซูดูสักตั้งไหมลองซูดูกินซูดูใช่ซูดูแปลว่าช้อนส่วนซ่อมนะครับซ่อมก็คือกาปู กาปูกาปูอ่าจากนั้นเรียกรวมกันก็สุดูกาปูสุดูช้อนกาปูซ่อมค่ะ,ะทีนี้นี่แหลคะค่ะจานมีดอ่า อันตรายนะครับเบาๆมีดเนี่ยเป็นสิ่งอันตรายอย่าอยู่ใกล้เด็กนะครับก็ผู้ใหญ่ดูแลหน่อยเต้องอย่างนี้เวลาถือเขาบอยทำอย่างนี้ใช่ใช่นะครับเวลาส่งให้ก็ส่งทางด้ามให้นะครับปลายหันทางเราอันนี้ก็เป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยด้วยอ่ทีนี้พอเรารู้จักมีดภาษาไทยแล้วภาษามลายูมีดเนี่ยเขาเรียกว่าปีเซาปีเซาปีเซาก็มีดไว้หั่นของเนี่ยนะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราจะเทียบกับอุปกรณ์บนจานนะช้อน ซ่อมแล้วก็มีดก็เป็นมีดไว้หั่นเนื้อหั่นปลาหั่นสเต็กอะไรพวกนี้ก็เรียกเหมือนกันครับเรียกว่าปีเสาเช่นเดียวกันครับถ้วยคือในนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีถ้วยอยู่สองแบบค่ใช่ให้อาจารย์อธิบายคือภาษาไทยเราเนี่ยเราจะมีคําว่าถ้วยนะถ้วยที่เราใส่เป็นถ้วยแกงถ้วยขนมหวานอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะตัวนี้อาจารย์ถือได้นะครับได้ครับตัวนี้คือถ้วยตัวนี้เรียกว่ามังกุ๊ก ม,มังกุ๊กมังกุ๊กมังกุ๊กเนี่ยก็จะเป็นถ้วยที่ไว้ใส่แกงถ้วยที่ไว้ใส่ขนมหวานอันนี้เป็นถ้วยทีนี้มันมีถ้วยอีกประเภทหนึ่งที่คนไทยไม่ค่อยถนัดเรียกถ้วยค่ะอะคนไทยมักจะเรียกแก้วก็คือตัวนี้นะ,ะแก้วกาแฟนี่แหละ<อ>แก้วกาแฟเนี่ยจริงๆในภาษามลายูก็จะแปลเป็นถ้วยก็ได้เพราะว่าพอแปลเป็นแก้วเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ที่จะเรียกแก้วฉะนั้น ถ้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นถ้วยอย่างเช่นถ้วยกาแฟถ้วยชาใช่ไหมถ้วยเซรามิกไงที่เวลาเรามักจะเรียกเราจะเรียกเป็นถ้วยเซรามิกแก้วเซรามิกอ่ะฉะนั้นถ้วยตัวนี้เรียกว่าจาวันจาวันจาวันเนี่ยจะใช้สําหรับกรณีที่ใช้กับเครื่องดื่มอย่างเช่นจาวันโกปีก็เป็นแก้วกาแฟจาวันเตะก็จะเป็นแก้วชาเห็นไหมเวลาเราเรียกเรียกเป็นแก้วไงแต่จริงมันก็คือถ้วยชาถ้วยกาแฟนั่นเองอันนี้คือจาวันถ้วยกาแฟใช่ส่วนอันนี้เป็น จานรองจานรองถูกต้องปกติมาด้วยกันนะมาด้วยกันนะครับามาด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าชุดกาฟแฟล้ใช่ไหมช่วยกับจานรองทีงนี้าจานรองตัวนี้มันก็มีขนาดเล็กฉะนั้นชามลายูจะเรียกจานเล็กๆตัวนี้ว่า ป,ปีริง engag. ปีริงอ่าปีริงปีริงคือจานใบเล็กๆ <Looking S 2> ส่วนปิงกันคือจานใบใหญ่ๆต่อไปครับเลยอันนี้เป็นทับพีทับพีอย่างนี้ได้ไหมอ่าครับได้ politic. ทพพับพีทับพ,พีนะครับในภาษาเราอยู่เรียกว่าสซนดุกสนดุกอ่าสันดุกน,นะสันดุกก็ใหญ่กว่าช้อนนิดนึงใช่ไหมเมื่อกี้ช้อนซูดูอันนี้สซนดุกนะอนโอเค เป็นับพีครับไว้ตักแกงเนาะตักแกงตักขนมหวานได้ตักข้าวตักอะไรได้หมดเลยต่อไปอันนี้เป็นตะลิวนะครับตะลิวก็ไว้สําหรับผัดใช้ควบคู่กับกระทะนะตะลิวก็คือสูดิบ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 ก็คือตะลิวครับจริงๆก็จาง่ายนะคะสูดิบสูดิบสูดิบค่ะสุดท้ายค่ะอันนี้ค่ะอาจารย์ก่อนจะไปช่วงต่อไปที่เปิดกระป๋องที่เปิดกระป๋องที่เปิดกระป๋องในภาษามายูเรียกว่าเติมบูกาติน ปิมบูกาตินอ่าเปิมบูกาตินเปิมบูกาม,มาจากคำว่าบูกาที่แปลว่าเปิดนะบูเกอเปิดนะเปิมบูกาก็ที่เปิด <ừ> ตินก็กระป๋องค่ะอ่าเปิมบูกาตินก็ที่เปิดกระป๋องง,ง่ายๆฝึกบ่อยบพูดได้แน่อนอนใช่ค่ะเอาละค่ะ อยากพูดแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าพูดจามาลายูเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถ้าเราไปร้านที่เข้าขายพวกเครื่องครัวต่างๆเนี่ยไปปุ๊บพูดยังไงกันดีเอาบแบบ,บพูดได้แล้วก็ง่ายด้วยนะคะไปกันเลยช่วงนี้พูดจามาลายูคะ่ะตอนนี้เราได้เวลาชวนน้องของคุณส้มมาฝึกพูดภาษามลายูเพื่อขายอุปกรณ์เครื่องครัวกันแล้วเนาะ,ะ,ะดีเลย ประโยคแรกเลยสําหรับเราที่ขายของนะเราควรที่จะถามเขาว่าเขาจะซื้ออะไรใช่ไหมใช่ค่ะฉะนั้นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างประโยชน์นะครับต้วนเฮนดาเบลียาเปอร์นะครับหรือป้วนเฮนดาเบลียาเปอร์นะครับทีนี้คุณลองพูดตามผมต้วนต้วนหรือป้วนก็ได้เนาะค่ะเฮนดาเฮนดาเบอร์ลียาเปอร์ีเริ่มเริ่มเริ่มได้แล้วต้วนก็คือคุณผู้ชายหรือถ้าป้วนก็คือคุณผู้หญิงก็อยู่ที่ว่า คุณผู้ชายมาซื้อหรือคุณผู้หญิงมาซื้อเราก็ใช้สองคำนี้เลือกได้เนาะตวนตวนเฮนดะ,ะเฮดก็แปลว่าต้องการต้องการ,การเบลีนะเบลีแปลว่าซื้ออ่ะอะไรอันนี้ก็เลยแปลตรงตัวตวนเฮนดะเบลีอ่เป๋คุณผู้ชายครับต้องการซื้ออะไรครับทีนี้คุณส้มอยากซื้ออะไรนะหรไหนลองยกตัวอย่างสิส้มก็จะบอกว่าส้มอยากซื้อช้อนส้มแล้วก็มีด ช้อนเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วซูดูนะซ่อมกาปูแล้วก็มีดปีเสาอ่าประโยคฉันต้องการซื้อช้อนอ่าซ่อมแล้วก็มีดโอเคก็บอกว่าซาายฉันจะมัมเบลีซูดูกาปูและปีเสาอ่าโอเคคุณสมบูรตามผมครับซซาาาายยฉันฉันจะมัมมเบลีัมเบลีซูดูซููดกาปูกาปูและปีเสาปีเาอ่าโอเคซายาก็แปลว่าฉันอ่าฉันเฮนด้า แปลว่าต้องการนะครับเหมือนประโยคเมื่อกี้แหละฉันต้องการคุณต้องการไซยาห์เฮดะฉันต้องการเมมเบรลีนะเมมเบรลีเนี่ยเป็นคำกริยาละแปลว่าซื้อจริงๆรักศัพท์มันจะเหมือนประโยคแรกประโยคแรกเราใช้เบรลีะฉะนั้นเราก็สามารถพูดว่าไซยาห์เฮนดะเบรลีก็ได้หรือไซยาห์เฮนดะเมมเบรลีอันนี้ถูกทั้งสองแบบนะครับไซยา์เฮนดะเมมเบรลีสุดูอันนี้ใส่สิ่งที่เราอยากจะซื้อและนะครับสุดูกาปูปิเซานะไซยา์เฮดะเมมเบรลีสุดูกาปูปิเซา ฉันต้องการซื้อช้อนซ่อมแล้วก็มีดหรืออยากซื้ออะไรเพิ่มก็เติมเข้าไปได้จากคำศัพท์ที่เราเรียนแล้วทีนี้อยากได้อะไรอีกไหมซื้อเพิ่มดีกว่าค่ะจานหน้าช้อนซ่อมมีดเอาอย่างนี้ขอซื้อถ้วยแล้วก็จานรองแต่จานวน6ชุดนะคะจานซื้อเป็นชุดเลยซื้อเป็นคู่เลยนะช้อนจานไอ้เออถ้วยจานรองถ้วยจานรองโอเคดีมาก6ชุดซึ่งโหลนี่หน่ยนะโอเคอ่ะอ่เราก็บอกประโยคลองเปลี่ยนประโยคบ้างดีกว่านะให้คุณผู้ชมได้ฝึกพูดใช้ประโยคนี้ดีกว่าบริการไซยะน้ำปาซังเจ จาวันและปิริงอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะพูดช้าๆละให้คุณชมพูดตามเบริกันเบริกันไซเยอร์ไซเยอร์เออน้ำเออน้ำปาสังปาสังจาวันจาวันอ่าดันดันปิริงปิริงอ่าบริกันไซเยอร์เนำปะสังจาวันดันปิริงนะดูเวลาพูดเร็วๆแล้วมันจะรัวเนาะฟังยากแต่พอพูดช้าๆพูดโดยยิ่งพูดตามเหมือนคุณส้มพูดเนี่ยจะยิ่งง่ายละเบรีกันมันจะคำว่าเบรีที่แปลว่าให้เบริกันก็เลยเป็นคำสั่งขอร้อง นำมาให้ไซเออร์บริการไซเออร์ให้ชันหน่อยนำมาให้ชันหน่อยอะไรล่ะเออนํนำปาซังเออนํนำแปลว่าหกอะจากนั้นเออนํนำแปลว่าหกปาซังเนี่ยมันแปลว่าคู่นะอ๋ออ่าเป็นคู่เป็นเป็นเหมือนซื้อเป็นคู่คู่ตะเกียบเป็นคู่เสื้อผ้าเสื้อกระโปรงเป็นคู่รองเท้าเป็นคู่พวกนี้ใช้ปาซังหมดอ่าทีนี้ถ้าเป็นแบบเราต้องการเป็นชุดชุดเป็นคู่คู่เนี่ยเนื่องจากมันแปลว่าคู่นะเออนำปาซังก็คือหกคู่แต่หกคู่เนี่ยพอ แปลมาเป็นภาษาไทยเราจะไม่แปลเป็นคู่แหละเราแปลเป็นชุดเพราะว่าหนึ่งชุดมันมีสองชิ้นไงมันขาดชิ้นใดชิ้นหนึ่งไม่ได้นะฉะนั้นพอมันต้องซื้อเป็นคู่มันเลยต้องซื้อเป็นชุดเขาเลยใช้ปาสังเออนำปาสังจาวันจาวันแล้วก็เนื่องจากมันเป็นคู่ฉะนั้นมันจะต้องมี2อย่างอย่างแรกคือจาวันละถ้วยอย่างที่สองคือปีริงจาวันปีริงอันนี้เรียกว่าหนึ่งจาวันปีริง จาวันปีริงจาวันปีริงอ่ะรวมกันเป็นน่เซอร์ปาสังเซอร์ปาัซปาสังคือหนึ่งชุดอ่าฉะนั้น6กชุดก็ใส่เปลี่ยนเซอร์เป็นเอินำเข้าไปนะฉะนั้นบทสนทนานี้เราได้เห็นตัวเลขแล้วนะเอินำเอินํำปาสังจาวันดันปีริงอ่านี่ก็เป็นขอถ้วยและที่รองจะนวนชุดนะคะโอ้โหอาจารย์คะแต่ว่าหมดเวลาซะก่อนอาจารย์เดี๋ยวเสียดายไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้ามาต่อนะคะคุณผู้ชมหลังจากนี้ก็ ต้องไปสอนน้องแล้วแหละว่าเวลาที่เราขายเครื่องครัวเนี่ยต้องพูดยังไงบ้างเผื่อเพื่อนๆืนชาวมาเลเซียมาเนาะเราจะได้คุยกับเขาได้พอเราพูดได้ปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนเงินทองไหลมาทีมาเลยรวยรวยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมกับรายการมาเลยูเดี๋ยวรู้จักค่ะคุณผู้ชมติดตามรายการของเราย้อนหลังได้นะคะที่ w w w e t v t h a i t v ค่ะส้มและจันโรเซฟลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไปเลือกนะคะจานชานช้อนส้อมเครื่องอะไรสวย สวยกลับ<ช>บ้านไปด้วยเลยใ,ใค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ